สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายเล่าเรื่องยายรักการปลูก วันนี้นะคะ ยายก็จะปลูกต้นกวักมรกตนะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้วเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย แล้วยายก็จะมาชวนทุกคนมาปลูกด้วยกันค่ะ กวักมรกตนะคะ เป็นไม้ประดับที่มีเสน่ห์ในตัวของเขาเองนะคะ เป็นไม้ที่ดูแลง่าย ไม่ต้องการน้ำเยอะ ไม่ต้องการแสงแดดที่เยอะนะคะ เป็นไม้ที่ดูแลง่ายมากๆเลย ใครที่ปลูกต้นไม้แล้วตายนะคะ ยายก็ขอแนะนำนะคะ นี่เลยค่ะ กวักมรกตนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่าย ไม่ต้องการน้ำต้องการแสงแดดเยอะนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา เหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำแต่อยากปลูกต้นไม้ เพื่อผ่อนคลายแล้วก็เพื่อใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์นะคะ กวักมรกตเขามีเสน่ห์ตรงที่เขาสามารถขยายพันธุ์ได้ทุกส่วนค่ะ สามารถใช้ใบปักชำได้ ก้านก็ปักชำได้ แล้วก็แยกกอ แม้กระทั่งถ้าใบของเขาเกิดเน่านะคะ เหลือแต่หัวหัวก็สามารถวางไว้แล้วเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นไม้ที่ทนทานจริงๆ เป็นไม้ที่อึดถึกทนมากๆเลยค่ะ เพราะเหตุนี้นะคะ ยายก็เลยชวนทุกคนมาปักชำใบกวักมรกตนะคะ วันนี้ปักชำใบไปก่อนนะคะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เตรียมใบกวักมรกตนะคะ ลิดกิ่ง ลิดใบออกจากกิ่งของเขา หรือใช้คัตเตอร์คมๆนะคะ ตัดใบของเขาออกให้เหลือตรงก้าน ซึ่งก้านที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็สามารถนำไปปักชำต่อได้ แล้วเขาก็จะกลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมาได้ค่ะ หรือจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะคะ บอกแล้วว่าเขาเป็นไม้มหัศจรรย์จริงๆนะคะ สามารถใช้ทุกส่วนของลำต้นของเขา เพื่อขยายพันธุ์ให้ได้ต้นใหม่ที่เยอะนะคะ ยายก็ขอเชิญชวนทุกคนปลูกกวักมรกตนะคะ ด้วยวิธีการแสนง่ายนี้ ทำตามขั้นตอนที่ยายแนะนำ แล้วก็จะได้มีกวักมรกตสวยๆไว้เชยชมค่ะหลังจากล้างทำความสะอาดใบให้สะอาดแล้วนะคะ ก็นำมาจุ่มกับปูนแดงเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ วางพักไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีเพื่อให้ปูนแดงแห้งเคลือบที่ใบแล้วเคลือบที่ก้าน แล้วเราก็เตรียมวัสดุปลูก ยายใช้กระถางที่เป็น อ่า กล่องโฟมข้าวนะคะ ที่ยายทำขึ้นเองนะคะ ใช้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าเป็นขยะนะคะ ก็เจาะรูตรงก้นแล้วก็นำมาใช้ แล้วดินที่จะนำมาปักชำวันนี้นะคะ ก็เป็นดินผสมระหว่างดินกับทรายนะคะ ดินปลูกที่ซื้อตามร้านกับดินทราย อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ผสมแล้วก็นำมาใส่ในกล่องโฟม เพื่อเตรียมปลูกต่อไปจ้า ลงมือปักชำใบลงในวัสดุปลูกได้เลยจ้ารดน้ำให้ชุ่มค่ะ แล้วนำไปวางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ อย่าเพิ่งให้เขาเจอแสงแดด เพราะเขายังอ่อนอยู่ค่ะ ระยะที่ปักชำอยู่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็ได้นะคะ ให้สังเกตดินปลูกนะคะ ว่าถ้าแห้งเกินไปก็ให้น้ำบ้าง ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เขาก็จะพร้อมแยกออกปลูกต่อไปค่ะ ลองทำตามวิธีการที่ยายบอกนะคะ แล้วเราก็จะมีต้นไม้สวยๆไว้เชยชมเยอะมากเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยขั้นตอนใดนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย ยายจะเข้ามาตอบทุกคำถามค่ะ